ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
อุ๊ยมีสตรอเบอรี่ด้วยเหรอ
ต้องกินเป็นไหมโอ้ต้องกินเป็น
แล้วแบ่งๆกันนะ
เดี๋ยวนะยิวแกะให้นะคะ
พี่เมย์หนังปืนโอ้
ได้มัน
หนังข้างบนก็ได
แหล่ง้ใต้เป็นไหมโมนี่ ว้าพี่ยุหยิบให้น้องหน่อย
กดหัวใจหน่อยเร็วเรียกคนดู500,000ให้กับความแมสของเด็กๆหน่อยได้ไหมคะ
เก่ง มาชนกันปิ้ง
ว้าว
ชอบไหมคะสตรอเบอรี่
โซโซมาสิโซโซมา
โจโจอยู่ไหนนะ
เอาครับพี่เมย์ พี่เมย์
มาจิ
ถือให้ลูก
นี่
เผื่อเขาไม่กล้า
เอาไหมเอาไหมลูกเอาเต้โซโซ
หยิบกันกันไกล
โซโซ
เอาน่ารักมาก คน
เดี๋ยวแบ่งน้องกันนะเดี๋ยวเราแกะนี้กันไปด้วย
โอ้โห
มีอีกยังมีอีก
มา
แกะเลยแกะเลย
อ๋อใครซื้อให้ลูก
มาหนู
ซื้อ
ได้แกะเลยแกะเลย
โมเน่ซื้อให้เหรอคะขอบคุณค่ะแล้วยัง
แกะเลยใช่ใช่เดี๋ยวแกะหนูลองแกะได้เลยหนูแกะลองได้หมดเลยลูกเอากลับบ้านได้หมดเลย
โอ้
ได้
แม่แต่อ้ายหน่อย
ของใครเนี่ยลูกกี่คะ
เลยไม่ตั้งกล้องให้มันนิ่งๆเหรอ
ไม่ได้ต้องตามเด็ก เราบังคับเด็กไม่ได้ไงเราต้องตาม
ว่ามันเข้าปากไม่ได้ ใช่ไหมเดี๋ยวเราขอพี่เจนนี่ก่อน เราขอพี่เจนนี่แบบเอาไหมเราขอพี่เจนนี่ตามใจหนูไหมถ้าพูด
อะไรคะ
เอาไหมขอได้ไหมคะ
อ๋อไม่เอา ก็ได้นะโมเน่ให้หมดเลยให้โมเน่กับโซหมดเลย
ได้
ให้
เคลียร์ที่ให้น้องหน่อยให้น้องเดินเล่น
โอเค
กัน
ใช้คำว่าเคลียร์ที่ พี่เมย์วะอย่างประมาณลานเบลน
น้องต้องการ รันเวย์
ตอนนี้คนดู 450,000นะ
มีแตงโมด้วยนะครับโซ
อุ้ยโมเน่เอาแตงโม
มีแตงโมนะคะอยู่นี่ค่ะลูก
น้องหน่อยได้ไหม
เอ้า
โอเคค่ะ
แม่เยา
พี่เจนกินด้วยได้ไหมคะ
อยู่เนี่ย
เอา ยูจินกินได้ไหมคะ ได
ไม่เป็นไรหนูเอาให้แม่เมย์ไม่
้ โมเน่กินอะไรอะ
เอาแตงโมใช่ไหม
โมเน่กินอะไรคะ
บอกพี่ตามใจหนูไหมบอกพี่ตามใจไหม
เอาหยิบ ตามใจค่ะลูกเอาหยิบเลยค่ะ
เอาพูดก่อนพูดก่อนให้ไหมตามใจหนูไหมก่อนพี่กัน
ตามใจครับ ตามใจครับพี่โจ
เออจะเอาครับ
เอาจริงโซก็คล้ายยิวอยู่นะ
พี่โจแหลงใต้เป็นไหม
แม่ถ่ายทางไว้หน่อยได้
แหลงใต้เป็นไหม
มา
เธอมองหน้าตาโตหมดเลยอ่ะลูกเขาอ่ะ
โมเน่บอกถามเขาก่อนสิคะว่าตามใจหนูไหมหนูจะได้หยิบลูก
ตามใจค่ะลูก
โอ้ย
ทุกคนเก็บอาการหลานตกใจ
ตามใจหนูไหม นายกพูดหน่อยสิตามใจหนูไหมไม่พูดดิ
พี่เมย์เอาอะไรมาขายไหม
จ๋า มีวันนี้
มีอะไร
ที่เปิดตัวเลยที่แรก
โอ้ย เต็มเต็ม
จริงปะ
จริง
อร่อยมาก
ของพี่เมย์เองเหรอ
โอ้ยยังกันยังกันยังกัน
ๆนี่ อันไม่มีแบรนด์พี่แล้วนะแบรนด์พี่หมดแล้วแต่ว่าแบรนด์โมเน่
เอาเลย แบ่งกันแบ่งกัน หยิบได้เลยค่ะลูกหยิบได้เลย
โมเน่เอ้า
เท่าไหร่ที่รักวันนี้
เอาแบมผัก
150
150 ขอคนละ150
โอ้โห เอากี่ชุดคะ
เอาส่วน
พี่มีแค่ 5,000 ประมาณ 4-5,000 เซต
ใช่ลูกหยิบได้เลยค่ะ
โมเน่ขายของไหมคะ
เย
ยิ้มห้วานก่อนยิ้มหวานกล้องพี่เจนก่อน
กินโซ
พี่ตามใจหนูไหมก่อน
ยิ้ม อ่ะหนึ่งสองอันนี้นี่อ่ะกินคำพี่ให้กินนึกพี่เน่
ตัวเองเขาเลี้ยงเก่งมาก
พี่ตามใจหนูไหม
พี่พี่จำได้หนูไหม
โอ้
พี่ตามใจหนูไหม
ย โมเน่
ถ่ายแล้วไม่ถ่าย
กูไม่ทำอะไรแล้วกูทำอะไรแล้วจ้า
พี่ตามใจหนูไหม
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
วันนี้อีกรอบได้ไหม
ว่าไปกินเป็นบ้านตัวเองเลย
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
คืออันนี้คือ150 บาทเปิดตัววันนี้แล้วก็หนึ่งห่อมี5 ซองเด็กกินดีผู้ใหญ่กินได้ใครที่ไม่กินผักใครที่มีลูกมีหลาน
อืม
นี่จะกินไหม
ก็คือเอาไปกินได้เลยนะคะตัวนี้เหมือนกับว่าเป็นปีโป้เด็กอะไรอย่างนี้
วางเลย
ตะกร้ามายังคะ
กำลังค่ะเลิศเลิศเลิศ
โอ้โหพี่เมย์มี 5,000 หรอคนดู 450,000
มีเอาจริงๆมี 11,000 พี่ก็มีหมื่น
เอา 10,000 เหอะหมื่นพี่มีคนดู 500,000
อ่ะพี่ทำใจหนูไหมนะ
เร็วๆ
อ่ะขออีกคำสุดอ่ะเดี๋ยวเรามาเคี้ยวก่อนอ่ะพี่เน่ครับ
เอามา
นี่มากินอันนี้ไม่ให้กิน
ขอ
อุ๊ยมีช็อกโกแลต
อ่ะ
content creator อยู่ตรงนั้นนะ
ด้วยมีช็อกโกแลต
กินช็อกโกแลตก่อน
อ๋อตัวที่กินนี่อยู่
ไปติดแต่ใจแตงโมแล้ว
พี่ถ่ายดารา
แตงโมน่าจะหวานนะ
วิดีโอนะวิดีโอนะ
อันนี้เอาหมายลูกโซ
ตาปี้ตามใจคนละหนึ่งเด้อเด้อ
อ่ะพี่บิ๊กให้โมเน่พูดหน่อย
มันติดใจแตงโมอยู่ดิ
ไปไม่ถึง
หน้าไม่หยุดไม่หยุดเลย
น่ารักมาก
เราต้องมาทางนี้หน่อย
อร่อยไหมคะ ตะกร้ามาแล้วนะมีแค่10,000 บ้าน
10,000 บ้าน150 บาท
ผู้ใหญ่กินได้หรอพี่เมย์
ไม่กินผักใครไม่กินผักตัวนี้เป็นผัก5สีแม่เอาขายก่อนเป็นแบรนด์ของโมเน่เองนะคะผัก 5สีผัก5สีสารอาหารครบถ้วนเด็กบ้านไหนเบื่อผักกลัวเหม็นเขียวต่างๆไม่ต้องกลัวเลยตัวนี้รสชาติอร่อยมากนะคะถ้าสมมติว่าเราไม่มีลูกก็ซื้อไปฝากคนที่รักได้นี้ก็คือราคาดีมากเปิดตัวที่นี่ที่แรกนะคะ
ค่ะ ยูจินกินเจลลี่ผักโชว์น้องๆหน่อยได้ไหมอุ้ย
อร่อยไหมคะ
ยูจินกินหรอ
ลองกินไหม
ไหนดูสิลูก
ได้
กินโชว์หน่อยค่ะ
ทำมา
อ่ะขอให้พี่เน่ด้วยพี่ยูจินก็มี
เอง ชนกับน้องอย่าง
โซซี่ด้วยครับโซซี่ชอบวันนี้
เฮ้ยโซซี่กับโมเน่กินได้ด้วยหรอ
โซโซครับชน
ไม่โดน
ไม่เดินพี่ตามใจหนูไหมบอกเฮ้ย
พี่ทำได้หนูไหม
โน
พี่ตามใจหนูไหม
เอาโซพูดเลยพี่ตามใจไหม
พี่ตามใจหนูไหมอย่างนี้นะ
พี่ทำได้หนูไหม
อ๋อ
พูด
อ่ะใครพูดเอานี้ไปกิน
อะไร
อร่อยไหมคะ รีวิวตามจริงอ่ะ
เอาอีกเอาอีกได้ไหมเอาอีกได้ไหม
อ่ะโซซี่
ตะกร้ามาแล้วนะ
ตะกร้ามีมาแล้วคนละหนึ่งเด้อ
พี่เมย์ให้โอ้โหพี่เมย์20 ล้านแล้ว
เลิศ นี่พี่เน่หนึ่งเด้อห้าเด้อแปดเด้อ
เอามาง่ายมาก
เด้อไอ้เจ้า
ต้องบอกนี่บอกนะเจนสิลูก
หมูเด้ง
เอากินอันนี้อร่อยดีกว่า
น่ะ
ยิบกินเองยิบกินเอง
อะไร
เอา
ของพี่ยิวนะเขาให้กินหรือเปล่าลูก
ถ้าอยากกินแตงโมบอกว่าหนึ่งเด้อได้ไหมคะ แน่ กินแตงโมพูดว่าหนึ่งเด้อได้ไหมคะ
นี่มองในบิ๊กนะ
แต่ไม่มีช็อกโกแลตด้วยเหรอ
ให้น้องเขาเล่นไปตัวอย่างนั้น
เอาช็อกโกแลตคำหนึ่งมา
เอามาพี่เมย์อยากให้พูดหนึ่งเด้อไง
จบกันให้พี่เต็มที่ก่อน
ที่ก็กดกันสนั่นหวั่นไหวไม่รู้จะกดยังไงอยู่แล้ว
ขอคนละหนึ่งเด้อให้กับ FC ยูจีนโมเน่วันนี้มาแล้วว้ายโทษลูก
โอ้ถ้าวันนี้ไก่เถื่อนใหม่
ไม่เป็นไรค่ะโมเน่
ไม่เป็นไรค่ะ
แตงโมตกครับซื้อแตงโมมาเพิ่มหน่อยครับ
หนูกระโดดนะ
อ่า
พ่อ
ได้ค่ะลูกป๊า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 
จ้า
กระโดดนะ
กระโดดน้ำที่ไหน
กระโดดตรงนี้
กระโดดนะ
เดี๋ยวให้น้องเล่นด้วยได้ไหมเล่นนะ
ได้
ได้เดี๋ยวให้น้องเล่นด้วย
หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อ
โมเน่
โมเน่จ๋า
อ่ะ
แต่พี่ยูจินแป๊บนึง
ลืมเช็คออเดอร์เลยว่าเป็นไงบ้าง
น้องโซจ๋า
คนละหนึ่งเด้อนะคะวันนี้ไม่รู้จะขายอะไรแล้วเอาแบรนด์ของโซโมเน่มานะคะก็ใครอยากอุดหนุนก็เป็นเจลลี่ผักรวมผัก5สีนะคะคือผักก็จะได้สารอาหารจากผักที่เต็มที่แล้วก็ครบถ้วนนะคะจะส่งผลให้สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงนะคะขับถ่ายดีแล้วก็เสริมภูมิให้กับเด็กๆเพราะว่าเด็กในวัยนี้ไม่กินผักอยู่แล้วอาจจะแบบกลัวการเหม็นเขียวต่างๆแม่ก็เลยเอาตัวนี้มาผู้ใหญ่กินได้เด็กกินดีแน่นอนนะคะ
อืม
อ่ะ
อยู่บ้านตัวเอง
อันนี้นะครับเป็นแบรนด์ของน้องโมเน่กับน้องโซเลยนะพี่เมย์ทำให้ลูกเลยนะ
6,000บ้านแล้วพี่เมย์
เอ้ยพี่มีแค่10,000
หก
ชิ้นแล้วพี่หมด
หก
รายได้ทุกบาททุกสตางค์นะครับเข้าน้องโมเน่กับน้องโซนะครับเป็นทุนการศึกษาให้น้อง
ใช่
นะครับ
ถูกต้องโซเมดด้วย
ไม่หักค่าใช้จ่ายทั้งบาท
โซเมดไหมสรุป
500,000คนดูพี่
500,000
500,000 500,000
คนในท้อง
ชื่อว่า
ยังไม่รู้เขาตั้งชื่อให้น้องโซเมดโซเมด
โมเนี่ยเหมือนยูจินเลย
โซเมดโอ้ชื่อดีนะ
ตอนที่เรารู้เพศอ่ะ
โซเมดแปลว่าอันนี้เนี่ย
เด็กๆจะ spoil คนหมดเพราะว่าเขารู้อ่ะ
ใช่
แล้วมานั่ง spoil ในไล่เป็นเนี่ย
ใช่เขาบอกหมดเลยพี่ไม่ได้เก็บไว้เป็นความลับเลย
พี่เมย์ยอดไป1,300,000แล้ว
โอ้โห
ยังไม่ได้ขายเลย
โอ้โห
500,000 คนดู สนุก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 500,000คนดูครั้งแรก
ขอบคุณทุกคนมากวันนี้150 บาท อุดหนุนน้องนะคะฝากสินค้าตัวนี้ด้วยฝากอุดหนุนน้องด้วยนะ พี่ยูจินนะขอดูเล็บพี่ยูจินสวยไหมไปดูเล็บพี่ยูจินสิ
ยูทำไมลูกยูเขิน
โอกาสไก่เถื่อนจะมาไหมวันนี้
ก็ได้สบายมาก
ได้เกเตือนเกเตือนเกเตือน
อุ้ย ในนี้มีคนร้องไก่เถื่อนได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
เฮ้ย
ใจ ยัน ตั้ง ตั้งบ้าน
น่ารักจัง
กาที่จา จัง
นอนได้ไก่ปุ๊บ ใหญ่ไหม นอนได้แม่ปุ๊บ
น้องใหญ่
อ่ะเดี๋ยวโมเน่ร้องต่อนะ
ไม่ได้อยู่
โอ้ยน่ารักจัง
ตั้ง ตั้งดังดังบ้านหน่อย
เออแม่เอาร้องแบบเวอร์ชัน
เออ
อะไรบุ๊
เออ
เอ้ยใหญ่ปุ๊บ
มาร้องแบบช้าๆนะบีขอร้องขอแบบช้าๆพี่ๆเขารอฟังพี่ยูจินนั่งนี่เลยลูกมาดู
นี่มา แบมือแบมือใครจะเอาใครจะเอาแบมือ
ซีนนี้ด้วยกัน
แต่นั่งดีๆนั่งดีๆ
ยูจินนั่งนี่เดี๋ยวนะเมย์เอาของในรถให้อีกมีอีกมาที่ทาเล็บสีชมพู
อ่ะแบมือนะ
มา นั่งตรงนี้
ชอบความพี่เมย์มากจริงๆมันนั่งมาติดซีนนี้ด้วยซีนร้องเพลง
เออขอร้อง
หอมอ่ะมาแบมือแบมือ
อ่ะ แล้วเดี๋ยวแบมือกันนะเดี๋ยวนะบิ๊กจะใส่มือให้นะบิ๊กจะใส่มือให้
เลียวกว่าเราอีก เลียวกว่าเราอีก
ไก่เต้นเฮ้ยดังๆนะ
อ่ะพี่ยูจินแบมือมานะ
ดังดังดังบ้านหนูก็ได้แต่นั้นแบบบุ๊
พี่
พี่จิน
ยูจินด้วยพี่ยูจินในมือด้วยค่ะเออหอมดีนะแต่ว่าทานแกง
มันคืออะไร
หอมไหมลองดูสิหอมค่ะ
จับปู
อาจากปูดำแถมนะยูจินร้องได้ไหมคะจากปูดำ
จับปูดำ
อ๋องั้นยูจินร้องไป เอาเยอะๆนะเอาเยอะๆเอาเยอะๆอ่ะ
อ่ะจับปูดำก่อน
จ้า
ร้องสิแม่จะให้เยอะๆหอมไหมคะ หอมค่ะ เอ้ยหอมไหมยูจิน
ลมหอมไหม
หอม
อืม
ไปแต่ไปเซเว่นกันล็อกเด็กดีกว่า
อือหือ
เท่าไหร่หมดยัง
พี่เมย์12,000แล้ว
12,000หรอ
เก่งมาก
คนละหนึ่งกล่องได้นะ
2 ล้านบาท
เออลด
อืม
จบ
โอ้ยสุดยอด
อยากมีของขายเนาะ
แต่มันมีแบบกล่องอีกถ้าไปได้
500,000 คนดู
7,000 กล่อง
มาสิ
ก็นั่นน่ะกล่องเดียวกันแบบนี้เลยขอแบบกล่องขึ้นหน่อยแบบกล่องแบบกล่องตรงนั้นอยู่ไหน
เขาบอกว่าราคาดีดนะจริงเหรอ
ไม่ดีมันจะเป็นแบบซองกับแบบกล่องค่ะ
อ๋อแบบซองหมด
แบบซองมันหมด แบบ150 บาทหมดแต่ว่าเดี๋ยว
ยูจินเขินครับเวลาคนเยอะๆยัง
เฮ้ย
เออ
ไม่แผงฤทธิ์ยังไม่แผงฤทธิ์
แต่เขาเข้าง่ายมากเลย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วแต่ว่าเขารู้งานนะหมายถึงว่าเรียบร้อย
แต่เขาใช่
แต่พี่ขอเรียกอันนี้ออกได้ไหม
เขาจะเอ็นดูน้องตัวเล็กๆมาก
เออ
ใช่ยูจินเล่นกับน้องเลยเพราะเดี๋ยวนะไปทำเซเว่นหน้าปากซอยซื้อได้ไม่อั้น
ถึง
จบแล้ว
แล้วบ้านอยู่ๆมีเซเว่น
ชอบมากลูกฉันชอบเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวไปเซเว่นกัน
ดูบ้านอยู่
ได้อยู่ตรงนี้ไงใช่ไหม
อืม โอ้เด็กอะไรตกอยู่บนหัวป้าเนี่ยรู้
ใช่
ไม่มาก่อน
พี่ถ่ายไปเยอะ ถ่ายแต่ละคนไว้เลยซูมหนึ่งซูมสองอ่ะตัวเดียวกัน
หนูนี่เอง
อืม
ตัวเดียวกันเอานี้ออกอันเดียวกันถ้าไปต่อได้เรื่อยๆขอคนละหนึ่งเด้ออันเดียวกันอยู่แต่ว่านี้เป็นตัวใหญ่15
ไหนบอก
ซอง
พี่ตอนนี้จะไปหมื่นบ้านแล้วพี่รู้ยัง
อืม แล้วนูนิวทริลด้วยใช่ไหมคะ
มีนิวเที่ยวก็มานิวเที่ยวก็มีแต่พี่กลัวเขา
ตอนนี้ขึ้น neutral แล้ว
เอาเหรอได้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวเราแบ่งกัน
ใครขึ้น
เท่าไหร่เราแบ่งกันอยู่แล้วไง
เดี๋ยวนะ
โมเน่
เท่าไหร่ก็แบ่งกันวันนี้ใครอุดหนุนน้องอันนี้ลูกบ้านไหนลูกบ้านไหนไม่กินข้าวกินข้าวน้อยเบื่ออาหารซึ่งเด็กอ่ะพอเขากินยากเนี่ยเราจะกังวลว่าเขาจะขาดสารอาหารไหมจะโตไหมพัฒนาการจะช้าไหมจะดีไหมใช่ไหมตัวนี้จะกระตุ้นให้เด็กอ่ะเจริญอาหารมากขึ้นแล้ว
อืม
อืม
ก็ส่งผลให้ระบบขับถ่ายดีแล้วก็ภูมิคุ้มกันดีนะคะถ้าเห็นโซโมเน่กินเก่งใครอยากให้ลูกกินเก่งแบบโซโมเน่หรือพัฒนาการแบบโซโมเน่เริ่มต้นจากตัวนี้เลยกล่องชมพูนะคะส่วนตัวนี้ก็อุดหนุนอะไรก็ได้แต่ว่าทุกๆอย่างอ่ะทำจากคนเป็นแม่ที่แบบให้ลูกได้กินของดีวันนี้ทุกๆออเดอร์ก็เดี๋ยวแม่ก็จะแบ่งกับยูจินนะจ๊ะ
เอ
<laughs> ไม่ต้องห่วงแม่ไม่ได้นะแม่ก็จะแบ่งกับแม่เจนนี่นะกับยูจิน
อ น่ารักพี่เมย์
แบ่งยังไงนะครับ
เดี๋ยวมึงไปเคลียร์กันหลังบ้านได้เท่าไหร่เดี๋ยวกูก็คือกลางเอาไปเลย
เออ
อ๋อโอ
มึง เอากี่บาท
เราไม่มีการในนี่กันนะ
เอาไปเถอะ
เราแฟร์กันนะ
เอาไปเลยเดี๋ยวของมากี่บาทพี่ก็ให้ไปแล้วแหละ
เอา
พี่เมย์แล้วเรื่องนั้นเป็นไงอ่ะ
นิวนี่
เรื่องนั้นเป็นไงอ่ะ
เรื่องไหน
เรื่องเหล็กในท้องน้องอ๋อแข็งแรงดีไหมแข็งแรงดี
มกราออกแล้วเดี๋ยวมาช่วยอีกคนนึงแล้วเราก็จะเปิดโปรเจกต์ด้วยกัน
แล้วเรื่องนั้นเคลียร์หรือยังพี่
ยังไม่เคลียร์ค่ะ100 ล้านรอจ่าย
โอ้โห
มันไม่จ่ายไง มันไม่จ่ายไง
ยังไม่เปิดประเด็นเลยว่าเรื่องไหน อ้าวมาไปเรื่อยไปเปื่อยมากโอ๊ย
ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ